สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรีวิวของ Toshiba at สองร้อย นะครับ เป็นแท็บเล็ตบางที่สุดในโลกนะครับ ในปัจจุบันที่มีหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว มาพร้อมกับความบางเพียง เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ บางกว่า Galaxy Tab เจ็ดจุดเจ็ด อยู่ประมาณมิลกว่าๆนะครับ สำหรับดีไซน์เนี่ยด้านหน้าก็จะ เป็นแบบเรียบง่ายนะครับ ไม่มีปุ่มหรืออะไรนะครับ นอกจาก เว็บแคม สองจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับถ่ายภาพแล้วก็ใช้วิดีโอคอล ความบางนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสุดยอดนะครับ ถือว่าบางมากให้บางกว่าสมุดโน้ตอีก ส่วนพอร์ตต่างๆนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ของ หูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตร Micro ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่องเสียบ Micro เอส ดี นะครับ ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นพอร์ตสำหรับ เสียบ dock นะครับ เป็นพอร์ตใหญ่ ซึ่งตรงนี้ก็ในชุดขายก็จะไม่มี dock แถมให้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ปุ่มสำหรับปรับเสียงครับ ปุ่ม volume ปุ่มล็อก rotate หน้าจอ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ สำหรับ interface ด้านหน้านะเป็นแบบ Honeycomb นะ เป็นแบบ Pure Stock ตรงนี้ก็จะเหมือนกับบน ASUS นะ Transformer หรือ Acer ห้า เอ ห้าร้อย นะครับ สามารถเพิ่ม widget แล้วก็เปลี่ยนตัว wallpaper ได้นะครับ อย่างได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว เช่นเดียวกับเมนูก็คือ layout จะเป็นแบบ เจ็ดคูณห้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนแบบ แท็บเล็ต Honeycomb ทั่วไป ด้านการใช้งานตัวข้อความนะครับ รุ่นนี้ก็ไม่สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ นอกจากไม่สามารถใส่ซิมได้ ตรงนั้นก็ต้องใช้อีเมลนะครับ อย่างมีทั้งอีเมลแล้วก็ Gmail ที่ติดตัวมากับ Android อยู่แล้ว ด้านอีเมลก็สามารถกรอก ตัว user password ได้เลย แล้วก็มันจะตั้งค่าเป็น auto config ให้ ส่วน Social Network นะครับบนรุ่นนี้ก็จะมี Facebook Twitter ไลน์ นะครับ แล้วก็อื่นๆที่สามารถเล่นได้ ยกเว้นตัว WhatsApp นะครับ ซึ่งมันไม่สามารถ activate นะผ่าน เอส เอ็ม เอส ได้ตรงนี้ เช่นเดียว Twitter ตรงนี้ก็เล่นได้ใช้ Seismic ก็ตัวอักษรใหญ่ครับเมื่อเทียบกับหน้าจอ จากนี้ก็หาโหลดได้จาก Market เพิ่มเติมได้อีก ส่วนการใช้งานด้าน สำหรับการใช้งานกล้องนะครับก็ตรงนี้จะติดมาให้ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะพร้อม auto focus ตรงนี้ก็จิ้มไปที่หน้าจอแล้วก็จะมีโฟกัสนะครับอัตโนมัติ แล้วกดถ่าย ตรงนี้ก็จะมีเมนูเป็นเลื่อนเป็นแบบ ครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็เป็นเลื่อนแบบ panel ได้ เหมือนกับบนก็คือ stock camera นั่นเองนะครับไม่มีตัวปรับแต่งอื่นๆความละเอียดก็เลือกได้ที่ ห้า ล้านพิกเซล สาม ล้าน สอง ล้าน แล้วก็ วี จี เอ นะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอนี่ก็รุ่นนี้สามารถถ่ายได้ที่ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วสามารถใช้งานกล้องหน้าได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดี ส่วนแกลเลอรี่นี้ก็จะเป็นแบบ grid นะครับเป็นตารางเห็ดแบบ ทรี ดี ก็คือเอียงตาม accelerometer นะครับเอียงตามเครื่องนั่นเองนะครับ ส่วนเมนูโชว์ก็จะเป็นแบบ grid ด้านในนี่ก็จะเป็นเมนูแบบเป็นมีมีเมนูย่อยข้างล่างนะครับเลือกภาพได้ข้ามภาพได้แล้วก็หรือเป็นเลื่อน สามารถใช้พินซูมได้นะครับ ปกติเลย ตรงเมนูด้านบนก็จะมีเมนู เป็น Info นะครับแล้วก็มีเป็นเมนูให้แชร์เป็น Detail แล้วก็มีเมนู Edit ภาพแบบพื้นฐานนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ crop ใช้ปรับแต่งสีแบบ ลวกๆได้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าต้องการละเอียดต้องโหลดแอปเพิ่ม ด้านการใช้งานมัลติมีเดียนะครับก็จะมีเมนู Media Player นะครับตัวนี้จะเป็น เครื่องเล่นของทางโตชิบ้านะครับ ตรงตรงนี้ก็ถูกปรับแต่งมาให้เหมาะสำหรับตัวแท็บเล็ตโดยเฉพาะนะครับ ตัวเครื่องเล่นมีเดียของโตชิบ้าก็จะมีเป็นตัว เล่นเพลงนะเป็นเครื่องเล่นเพลงปกติ ลำโพงเครื่องนี้ถือว่าดีนะครับก็เป็นระบบดิจิตอล Dolby Digital ด้วย ส่วนรูปตัววิดีโอนะครับก็สามารถเล่นได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับเต็มหน้าจอ ตรงนี้ก็สามารถโชว์รูปภาพได้ด้วยนะครับ เป็นอัลบั้มภาพ ตามโฟลตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นตามโฟลเดอร์ แล้วก็นอกนั้นก็จะไม่มีอะไรนะครับ ตัวแต่งภาพก็จะเป็นแบบเดียวกับในแกลเลอรี่ ตรงนี้เป็นการรับ feed นะครับ ก็ต้องตั้งค่าเอง แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นดาวน์โหลด น่าสนใจก็คือตัวนี้มันสามารถต่อ เชื่อมต่อคอนเทนต์นะครับ ระหว่าง Wi-Fi ระหว่างเครื่องด้วยกันได้นะครับ ผ่าน ดี แอล เอ็น เอ ตัวนี้ก็จะไม่มีทดไม่ค่อยมีทดลอง ไม่ค่อยมีใช้งานเท่าไหร่นะครับ ใช้งานยาก ด้านเบราว์เซอร์นะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ย เหมาะสมในการค่อนข้างเหมาะสมนะ เนื่องจาก หน้าจอเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง สิบ นิ้วด้วยกัน แล้วก็สามารถอ่านแฟลชนะครับ เครื่อง สิบจุดหนึ่ง ได้ แล้วก็รวมถึง เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นพื้นฐานแล้วในสำหรับหลายๆเว็บ ตัวนี้จะเป็นเว็บเวอร์ชัน Mobile นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะหลายเว็บก็จะเซตให้ใช้งานเป็น Mobile Version แล้ว สามารถ แต่ก็สามารถเข้าเป็น Desktop Version ได้ทั้งนั้นนะครับ ตัวหน้าเว็บก็แสดงผลได้เต็มนะครับ เต็มรูปแบบนะ เหมือนบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็สามารถพิมพ์ซูมได้ปกติ จะเห็นว่ารองรับแฟลชด้วยนะ พวกแบนเนอร์ต่างๆนี่ก็โชว์ได้ตามปกติ ตรงนี้จะเป็นด้านเกมนะครับ ก็ทดลองเป็น Need for Speed Hot Pursuit ส่วนด้านการใช้งานอื่นๆนะครับที่น่าสนใจหน่อยก็คืออย่างเช่นตัว iPad นะครับ จะเป็นโปรแกรมสำหรับเขียนหน้าจอนะโดยเฉพาะซึ่งตรงนี้ก็สามารถรองรับสไตลัสนะครับสำหรับการเขียนหน้าจอได้นะครับ นี่ก็ทดสอบแบบ <laughs> แบบลวกๆนะก็คือสไตลัสผมไม่ได้เอามา ตัวต่อไปก็เป็นตัวโปรแกรม Office นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็จะลงเป็นโปรแกรม ของ Think Free นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเต็มนะครับสำหรับ ตัวสามารถใช้อ่านนะครับแก้ไขหรือสร้างเอกสาร document ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เมนูก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะของ Think ของ Think Office นะครับแต่ เรื่องการใช้งานก็ต้องหาแบบเป็นพวก dock หรือ ตัว Wireless Keyboard มาเชื่อมต่อนะครับถึงจะใช้งานได้ถึงเต็มที่ เช่นเดียวกับ แอปอื่นๆนะครับอย่างตัวโชว์ก็โชว์ก็จะเป็นในส่วนของ PowerPoint นะครับจะคล้ายกัน ก็จะเป็น Presentation นะครับ ซึ่งเมนูเนี่ยจะคล้าย PowerPoint มากๆเลยตรงนี้ก็ใช้ทำนำเสนอนะแบบง่ายๆ และอีกอันนึงที่น่าสนใจก็จะเป็นอ่าเป็นพวก e-book นะครับ ซึ่งตัว e-book นี่ก็จะมีมีให้เลือกอ่านมีให้เลือกใช้ค่อนข้างหลายแอปนะอย่างพวกตัว e-book ฟรี Amazon Kindle หรือเป็น พี ดี เอฟ ที่เราโหลดเข้ามาเองนะครับ อย่างตัวนี้ Lecture Note ก็จะเป็นตัวคล้ายๆสมุดจดนะ เป็นสมุดจดสำหรับตัวแท็บเล็ตโดยเฉพาะ การใช้งานแมปนะครับบนรุ่นนี้เนี่ย ก็จะเหมาะสมหน่อยก็คือหน้าจอมันค่อนข้างใหญ่นะ แต่ต้องหาด็อกนะ ต้องหาตัวยึดนะสำหรับถ้าต้องการใช้ในรถเนี่ย ต้องต้องการใช้งานนำทางรถก็ต้องหา ตัวยึดนะครับ ซึ่งน่าจะใช้กับตัว สิบจุดหนึ่ง นิ้วอื่นๆได้นะ เพราะตัวของมันยังไม่มีขาย ก็สำหรับการรีวิวตัว Toshiba at200 แบบคร่าวๆก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับราคานี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ต้องถามว่าก็อาจจะราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะ ถ้าถ้าเทียบกับ คู่แข่งอย่าง ASUS นะครับ Transformer Prime ที่สเปคดีกว่า แล้วก็มีด็อกแถมให้ แต่ถ้าคุณชอบแท็บเล็ตอะไรบางๆ แบบ รับเบามากๆนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ถือว่า สุดยอดในบรรดาตัว สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะเรื่องความบางแล้วก็ความเบานะครับ เพียง ห้าขีดนิดๆเท่านั้นเอง